อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าหลังจากติดตั้งนะครับ ติดตั้งครอบกระจก มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ มีไฟรี่ในตัวนะครับ มีไฟรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ไฟรี่จะด้านบนนี่นะครับ ไฟเลี้ยวนี่ตัวนี้นะครับ สำหรับอ่า ขั้นตอนและวิธีการติดตั้งนะครับ พอดีเมื่อติดตั้งไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็ บอกให้ฟังคร่าวๆนะครับ นะครับ ส่วน ไฟรี่นะครับ ที่ใส่ไฟรี่นี่ผมเคยเดินสายไฟมาไว้นี่นะครับ ผมก็จ้ำเอา อยู่ไหนปะ <laughs> อาจจะไปอยู่ช่วงช่วงนี้นะครับ ที่ผม จ้ำสายแล้วก็ลากมานะครับ ไฟรี่นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวผมเอาอยู่แก้มข้างนะครับ ไฟเลี้ยวเอาอยู่แก้มข้าง เอาสัญญาณไฟมานะครับ นี่นะครับ แกะแก้มข้างนะครับ บอกโอ้อันนี้สีผม เดี๋ยวจะได้ไปแก้ไขไหมนะครับนี่ตรงนี้ที่มันแตก จำเอาอยู่แก้มข้างนะครับสำหรับ สัญญาณไฟเลี้ยวไฟบวกนะครับ ไฟลบเราก็เอาลง ลงกาวเลยนะครับ ลงโค้งนะครับ มันจะมีสายไฟอยู่สามเส้นมานะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวให้เบิ้ง ให้เบิ้งเป็นไฟรีก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งไฟรี อ่ะ นี่นะครับ ไฟรีติดประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ไฟรี อ่ะ นี่นะครับ ไฟรี เดี๋ยวไฟเลี้ยวผมเปิดเป็นอ่ะไฟขอทางให้เบิ้งก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ สวยงามดีครับพี่น้องยามเมื่อคืนเนี่ยโอ้ ดูดีนะครับ ดูอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง อ้าวไฟรีผมคนนั้นขาดตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากติดครอบกระจกมีไฟเลี้ยวเสร็จนะครับ อ่าคู่นี้นะครับ ผมซื้อมาอยู่ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ สั่งจาก Shopee มาติดตั้งเอง อ่ะกับประมาณนี้นะครับ พี่น้อง รีวิวให้เบิ่งนำกันนะครับ อ่ะ ก็สวยงามสมราคานะครับ นี่นี่นะครับมันอาจสิดูปุ้งๆจังน้อยนะครับ แต่ก่อนติดนะครับเข้าไปให้เราแกะเอา ตัวครอบตัวเก่าออกเท่านั้นนะครับ ส่วนการแกะกระจกนะครับ การแกะกระจกก็มีหลายคลิปนะครับ คนเฮ็ดลงแล้วผมเลยบ่เฮ็ดนะครับ อ่ะ อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับการติดครอบไฟเลี้ยวนะครับ อ่ะสงสัยการต่อสายไฟมองใดเราจังทักมาถามนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดเองนะครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ครับอ่ะสวัสดีครับ